สวัสดีค่ะ พญานาคราช เป็นไม้มงคลที่คนไทยรู้จักกันดี วันนี้โชจะมาแนะนำขั้นตอนการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งนะคะ ไปดูกันว่าโชใช้เทคนิคอะไรนะคะ ที่ทำให้ปักชำแล้วรอดกิ่งไม่เน่า ติดตามกันได้ในคลิปนี้ค่ะ ใช้มีดคมๆและสะอาดนะคะ แล้วก็ตัดเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศา เช็ดยางให้แห้งก่อนนะคะ ใช้ผ้านะเช็ดยางให้แห้ง และต้นแม่ด้วย และเราก็จะสมานแผลด้วยผงอบเชยค่ะ ใช้โคนนะคะ จุ่มลงไปในผงอบเชยนะคะ เพื่อสมานแผลให้แห้งเร็ว และยังช่วยในการเร่งรากนะ ป้องกันโรคแล้วก็เชื้อราได้อีกด้วย และทาไปที่ต้นแม่ด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วนำกิ่งนะคะ ไปวางในที่ร่มนะคะ ผึ่งลมให้แห้งก่อน ไม่ให้โดนแดดจัดโดยตรงนะคะ รอจนกว่าแผลจะแห้งสนิทแล้วเดี๋ยวค่อยทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ห้าวันผ่านไปค่ะ นี่แผลแห้งสนิทดีแล้วนะคะ ทั้งกิ่งที่ตัดแล้วก็ต้นแม่ เดี๋ยววันนี้จะชำกิ่งนะลงดินกันค่ะ ดินที่ใช้ก็เหมือนเดิมเลย คือดินปลูกไม้อวบน้ำหรือแคคตัสผสมพไลท์ค่ะ นำร่องนะตรงกลางนิดนึง ใบที่เหี่ยวแห้งนี้เราก็ดึงทิ้งไปนะคะ แล้วค่อยๆหย่อนน้องลงไปค่ะ และรดน้ำนะเป็นหยดๆพอให้ดินมีความชื้นแต่ไม่ขังแฉะนะคะ และวางไว้ในที่ร่ม มีอากาศถ่ายเทดีไม่โดนแดดจัดโดยตรงนะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำเป็นหยดๆแบบนี้นะ สองสาม วันครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่วันรากจะงอกค่ะ สองเดือนสิบสี่วันผ่านไปนะคะนี่ เห็นไหมนี่มีรากมาแล้วนะ วันนี้มาถอดดูรากกันเนาะ ปีบๆนะข้างกระถาง ค่อยๆดึงออกมา นี่นะคะ มีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะ ใช้เวลาไปประมาณสองเดือนนะคะ ในการชำกิ่ง และมาดูต้นแม่กันบ้าง นี่ก็โตขึ้นอย่างช้าๆ แล้วก็มีต้นใหม่นะออกมานะ สวยงามน่ารักตะมุตะมิ นี่ต้นอ่อนค่อยๆเจริญเติบโตออกมาอย่างช้าๆ เดี๋ยวรอให้กิ่งนี้นะคะ ยาวอีกสักหน่อยก็ตัดไปชำได้อีกนะคะ กิ่งนี้ และหลังจากที่เขามีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะคะ ก็เลี้ยงและดูแลได้ปกติเลยก็คือรดน้ำเมื่อดินแห้งแล้วนะคะ หรือประมาณอาทิตย์ละครั้งไม่ควรรดบ่อยจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าได้รับน้ำมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เน่าได้ง่ายมากๆเลยสายพันธุ์นี้ เขาได้สะสมน้ำไว้ที่ลำต้นไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถขาดน้ำได้เป็นเวลานานนะคะ ไม่ตายนะ และเมื่อต้นมีความแข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้ว ก็สามารถเลี้ยงกลางแจ้งนะคะ ตากแดดตากฝนได้สบายเลยนะคะ ถ้าได้รับแสงที่เพียงพอนะ ขอบใบก็จะออกสีแดงๆด้วยนะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนการขยายพันธุ์ต้นพญานาคราชด้วยการตัดกิ่งไปปักชำนะคะ ง่ายๆเลยแค่ตัดกิ่งนะ เช็ดยางนะรอแผลแห้งแล้วก็สมานแผลด้วยผงอบเชยนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้าไปทางบาดแผล ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการเน่าได้นั่นเอง หลังจากนั้นก็ชำลงดินนะ ประมาณสองเดือนกว่าๆก็ได้ต้นใหม่ที่มีรากที่สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมออกจัดจำหน่ายหรือจ่ายแจกได้แล้วค่ะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ สวัสดีค่ะ และต้นนี้นะคือพญานาคราชใบด่างนะคะ ซึ่ง Cho ไปถ่ายมาจากร้านต้นไม้แห่งหนึ่งที่ Cho ไปทำงานจิตอาสาหรือว่า volunteer นะคะ เป็นหน่วยงานที่ไม่หวังผลกำไรค่ะ